ครั้งหนึ่งอาจารย์เลขคาถาที่ซื้อเลขซื้อหวยคาถาขอเวลานั่งสมาธิขอเลขอะเลขคาถาอะไรนะขออีกรอบหนึ่ง คาถา ขอเลข
จิติตังสรณังสมาธิขอเลข0099ขอให้เข้ามาจะโคทวันเอหินมิตัง จิติตังจังสรณังสมาธิขอเลข0099ขอให้เข้ามาจะโคทวันเอหินมิตัง จิติตังสังสรณังสมาธิขอเลข0099ขอให้เข้ามาจะโคทวันเอหินมิตัง
คุณผู้ชมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาตามตัวเลขความฝันของอาจารย์ปรีชา อาจารย์ปรีชานะครับ ท่านปฏิบัติสวดมนต์แล้วก็สวดชินบัญชร แล้วก็มีคาถาขอเลขเด็ดด้วยนะครับ ท่านปฏิบัติมา10ตั้งแต่พศ17นะครับคุณผู้ชม17แล้วก็ท่านอยู่ๆก็มาที่กระท่อมแล้ว กระท่อมสูงหลวงปู่สวงนะครับ มาเจอทิศพันธ์ปรีนะครับ ท่านบอกว่าฝันได้เลขเมื่อคืนนี้นะครับ ฝันได้เลข3ตัวนะครับ3ตัวเมื่อคืนนี้นะครับ แล้วก็มาบอกนะครับ เอาเลขนี้มาบอกนะครับแอดก็จะบอก FC ด้วยนะครับ ว่าเลขของอาจารย์ฝันว่าเลขอะไร แล้วก็มาฟังคาถาขอหวยคาถาขอเลขด้วย แล้วก็มาฟังการสวดชินบัญชรของอาจารย์ปรีชานะครับติดตามดูแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ นะครับ ฝันนะครับเลขอาจารย์ฝันอาจารย์เขียนให้นะครับ คุณผู้ชมแอดไม่ขยับเครื่องนะครับ เดี๋ยวเน็ตสะดุด นะ จ่อเลยเรา ตา อ่ะนี่ฮะ อ๋อ สาธุสาธุ หลวงบอกหรือหลวงตานะฮะ ฟันเห็นเลข
โอ้
ฟันนี่
ตั้งแต่อยู่ป ตั้งแต่อยู่พศ63สวดมนต์ทุกวันก็ไม่เห็นแต่เมื่อวานก็ฟังเห็น
ฝันเห็นเมื่อวานเนี่ยดิ
สวดมนต์แต่63
สวดมนต์มาตั้งแต่ปี63
หมอพศ64
พศ64ฝันเห็น
ฝันเมื่อวาน
ฝันเห็นเมื่อวานเนี่ยนะ ฝันเห็นว่าจังไงครับผมฝันเห็นอาจารย์
ก็นอนหลับ ไม่รู้ตัว ก็ฟังเห็น หลวงตาเขาเขียนให้
หลวงตา หลวงตาไหนหลวงตา
ก็ไม่รู้ชื่อ
ผมยาวหรือผมอะไร
เห็น หน้าตาเป็นยังไงครับ
หน้าตาก็ มันก็ ผอม
ผอม
ผอมๆของหลวงปู่สวงเนอะ
หลวงปู่สวง
คนผอมๆเคยเห็นหลวงปู่สวงไหม
เคย
แล้วคนผอม
ใช่หลวงปู่สวงไหมงั้น
เคย
นั่นแหละ คนที่เขียนให้หลวงปู่ไหมหรือว่าใคร
หลวงตาหลวงปู่บ้างไหนก็ไม่รู้แต่เขาก็เขียนให้
อ๋อ เขียนให้ 3 ตัวเลย
ครับ
ไม่เคยฟันเลย
ไม่แต่ก่อนเคยฝันไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเลย อ๋อเพิ่งฝัน ขอตัวเลขโชว์อีกนิดหนึ่งนะ เมื่อกี้นี่
เลขโชว์นะเลข
อ๋อไม่มีเลขโทร
นั่นเลขนะเลข
เลขเมื่อกี้นี่
อ๋อ
เมื่อกี้โชว์ให้เขาเห็นอย่างนี้นะ
โชว์ให้เห็นหน่อย
โชว์ที่เมืองแจ้นะไอ้คิดไทย
ครับเลขความฝันของ
อาจารย์อย่างน้อยอาจารย์มันลม
อาจารย์ชื่ออะไรเนี่ย อาจารย์ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อปรีชา
ปรีชา
ครับ
อาจารย์ปรีชาอยู่ตรงไหนอยู่บ้าน
บ้านลม
บ้านละลม
มันลมนั้นทำไมทางโน้นมาทางโน้น
ก็เรื่องกับญาติ กับญาติ
อ๋อก็เรื่อง กับญาติกับยาย
ไม่ได้บอกญาติบอกกัน
ได้บอกญาติยังว่าได้ฝันได้เลข
ไม่ได้บอก
อ๋อไม่ได้บอก
ไม่ได้บอกใครเลย
โชว์อย่างนี้โชว์อย่างนี้
โชว์อย่างนี้เอามาโชว์ใกล้ๆหน่อยก็ได้มันมองไม่เห็นเดี๋ยวผมจับ
ขอสักคำ
เดี๋ยวขอโชว์ก่อนเดี๋ยวขอโชว์เลขก่อนนะ
ขอ30 บาท
เดี๋ยวขอโชว์เลขก่อนเดี๋ยวเลขนี่
คือหิวน้ำเปรี้ยว
430กับ440
ครับ
นะครับอ่ะ430กับ440มั่นใจไหมในเลขเนี่ย ฝันนี่มั่นใจไหม
มั่นใจ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ก็หัง คะแอะ
ชัด
เห็นชัดๆเลย
ครับ
โอ้เป็นเขามาบอกแล้วมาเขียนให้
เขามาเขียนให้
เขามาเขียนให้
นอนหลับฝัน
นอนหลับฝันเขามาเขียนให้
ครับ
คุณตาปรีชานอนหลับฝันเห็นว่าเขามาเขียนให้ตัวเลข เนี่ยครับ430กับ
ครับ
440อ๋อได้แค่นี้เอง2ตัวไม่มี
ไม่มี
ได้แค่นี้เองบ่
ครับ
เลขมีแค่นี้อันนี้จะเอาไปให้ใครเนี่ย
อ๋อก็เก็บเอาไว้
เก็บไว้
ถ้าเห็น คนจน เขาขอเลขก็ให้ไป
โอ้ถ้ามีคนจนขอเลขก็ให้เขาไปอย่างนี้นะ
ครับ
แบ่งปันกัน
ครับ
โอ้เคยฝันไหมแต่ก่อนเคยฝันไหม
ไม่เคย
ไม่เคยฝันเลย
ไม่เคยฝันเลย
โอ้ ถุงย่ามมีอะไรบ้างในถุงย่ามเนี่ย ในกระเป๋าเนี่ย ของดีบ่นะ
กระเป๋าไม่มีมีแต่ถุงยาง
มีแต่ถุงยาอ๋อ
อ๋อแต่ถุงนี้ก็มีแต่ถุงหมาก
ถุงหมากโอ้กินหมากตลอดเลยบ่
ครับ
ไม่เคยกินเหล้าอยู่
ไม่เคย
กินแต่หมากอย่างเดียวโอ้โอ้
ครับกินแต่หมาก อ๋อตั้งแต่เช้าก็ไม่ได้กินข้าว ไม่เรียกแต่งาก็ยัง แต่ปรีชาก็ยังไม่หิวข้าว
ยังไม่หิวข้าวเลย
ครับ
หิวหมากอย่างเดียว
ครับ
โอ้
ในบ้านลมอยู่แถวอยู่คุมไหน
ก็นี่ตรงนี้เอง
คุมอะไรหมู่13หรือหมู่อะไร
หมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่งบ้านละลม
มันลายหมู่13หมู่13
หมู่หนึ่งตำบลละลม อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ
เลขจำได้ไหมเลขอะไรเมื่อกี้เนี่ย
จำได้
บอกเป็นไม่ต้องดูจำได้ไหมถ้าบอกเฉยๆเนี่ย
จำได้
เลขอะไรเอ่ยเมื่อกี้นี้
มันก็เกาะ440กับ430
อ๋อ440กับ430มัน คือจำแม่นแท้ ฝันนานยังเนี่ย ฝันนานยังฝันนานยัง
ไม่นาน
เพิ่งฝันบ่
เพิ่งฝันตั้งแต่เมื่อคืนโอ้เมื่อวาน
โอ้เมื่อวานซืน อ๋อ ครับอ่ะคุณ อาจารย์ปรีชา เขียวเต็มหมากนะครับได้ตัวเลขฝัน ว่าหลวงปู่ไหนจำไม่ได้ไหม
ไม่รู้จักชื่อ
แต่หลวงปู่สวงไหม
ผอม
ผม
ไม่ใช่
ไม่ใช่บ่
ไม่ใช่
ไม่ใช่หลวงปู่สวง
ไม่ใช่หลวงปู่สวง
แต่ผอมๆหลวงปู่ไหนเนาะ ห่มจีวรเหมือนกัน ใส่จีวร
อ๋อ
เขาใส่อะไรฮะ
เขาใส่ ผ้า
พระ
เหมือนพระนั่นแหละ
อ๋อใส่ผ้าเหมือนพระเหมือนจีวรเนี่ยนะ
ครับ
อ๋อ ฝันว่าเขาบอกยังไงตอนเขาให้เลขครับ
เขาก็ต้อง ให้
เอาเขาบอกว่าเอาเลขไปอย่างนี้บอกได้ไง
เขาให้มา เขาเขียนให้แล้วก็ งาก็ฝันเห็น แล้วก็ ตื่นมาแล้วก็เขียนเอาไว้
ฝันว่าเขาเขียนเลขให้ด้วย ตื่นมาก็เขียนไว้เลย อันนี้บอกใครบ้างยังไม่บอกเลย
ยังไม่ได้บอกใครเลย
เห็นว่าสวดคาถาบัญชินบัญชรทุกวันลองสวดให้ฟังสักหน่อยสวดอะไรส่วนมากจะสวดอะไรทุกวันเนี่ย
อ๋อไม่ยากหรอก
สวดอย่างลองเนี่ย
อ๋อเอา30มาก่อนเอาเงิน30มาก่อน งานสุไปซื้อ
ได้เดี๋ยวขอสวดสักบทนึงเดี๋ยวคลิปจะจบแล้ว
อย่าเล่นหลอกนะ
สวด ไม่หลอกไม่หลอกจ้ะ
เอา
สวดให้ฟังให้ FC ได้ชมได้ฟังหน่อย
คาถาอะไรนะ
คาถาอะไรก็ได้คาถาถูกเลขถูกหวยก็ได้รวยเบอร์อย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
คาถาที่ FC ได้ฟังแล้วถูกเลขถูกหวยรวยเบอร์ เงินทองอะไรมาเทมาเอาสวดให้สักบทหน่อย
อ๋อ
จ้ะ
คาถา เลขหวยก็คือว่า จิติตัง สารนังสมาธิ
โอ
ขอ้เลข0099ขอให้เข้ามาจักขุ ทวารอิหินมิตัง จิติ จัง สารนังสมาธิ ขอเลข0099ขอให้เข้ามาจักขุ ทวารอิหินมิตัง จิติตัง สัง สารนังสมาธิ ขอเลข0099ขอให้เข้ามาจักขุ ทวารอิหินมิตัง เท่านี้แหละ
โอ้ว่ากี่จบครับเนี่ย
ก็จบแหละ
ว่าสามจบ ว่าสามจบโอ้คาถาดีมากเลย
ครับ
คาถาป้องกันมีไหมป้องกันตัวอย่างเงี้ย
อ๋อคาถาป้องกันตัว
เอ้ย จ้าโอ้อาจารย์ให้ก่อนอาจารย์ คาถาป้องกันตัวบอก FC หน่อย
โอ้ไม่ยากหรอก
จ้า
คาถา
จ้า
ป้องกันตัวก็คือว่าคาถาชินบัญชร
โอ้สวดได้เลย
เอา
จ้ะสักบทเลยครับ <coughs> เดี๋ยวเพิ่มให้อีก
ตั้งแต่ต้น
จ้ะ
ไปจนถึงปลายเลย
ได้ FC รอฟังอยู่ฮะ ชินบัญชร
ต้องเอาคาถาขอขมาก่อน
โอ้ ได้ ได้ครับ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ชะยาสนาคตา พุทธา เชตะวา มารัง สวาหนัง จตุสัจจาสพพัง ระสัง เยปิวิงสุ นะราสภา ตัณหังกะราทโย พุทธา อัฏฐวิสตินายกา สัพเพ ปะติฏฐิตา ไมหัง มัตตะเก เต มุนิสสรา สีเส ปะติฏฐิโต ไมหัง พุทโธ ธัมโม ทะวิโรจะเน สังโฆ ปะติฏฐิโต ไมหัง อุเร สัพพะคุณากะโร หะทะเย เม อนุรุทโธ จะ สารีปุตโต จะ ทักขิเณ โกณฑัญโญ ปิฏฐิภาคัสมิง โมคคัลลาโน จะ วามะเก ทักขิเณ สะวะเน ไมหัง อาสุง อานันทราหุโล กัสสะโป จะ มหานาโม อุภาสุง วามะโสตะเก เกสะโต ปิฏฐิภาคัสมิง สุริโยวะ ปะภังกะโร นิสินโน สิริสัมปันโน โสภิโต มุนิปุงคะโว กุมาระกัสสะโป เถโร มเหสี จิตวาทะโก โส ไมหัง วะทะเน นิจจัง ปะติฏฐาสิ คุณากะโร ปุณโณ อังคุลิมาโล จะ อุปาลิ นันทะสีวลี เถรา ปัญจะ อิเม ชาตา นะลาเต ติละกา มะมะ เสสาสีติ มหาเถรา ชิวิชิตา ชินะสาวกา เอเตสีติ มหาเถรา ชิตะวันโต ชิโนระสา ชะลันตา สีละเตเชนะ อังคะมังเคสุ สันทิตา ระตะนัง ปุระโต อาสิ ทักขิเณ เมตตสุตตะกัง ทะชักขัง ปัจฉโต อาสิ วาเม อังคุลิมาละกัง คันธะโมระปะริตตัญจะ อาตานาติยะสุตตะกัง อากาเส ชะทะนัง อาสิ เสสาปาการะสันถิตา ชินา นานาวระสังยุตตา สัตตปาการะลังกตาวาตปิตตาทิ สัญชาตา พาหิรัชชันตุ ปัทวา อเสสา วินะยัง ยันตุ อนันตชินะเตชะสา วะสะโต เม สะกิญเจนะ สัทธา สัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัตนะมิหิ วิหะรันตัง มะหีทะเล สัทธา ปาเลนตุ มัง สัพเพ เต มหาปุริสาสภา อิจเจวะมันโต สุคุตโต สุรักโข ชินานุภาเวนะ ชิตูปัทโว ธัมมานุภาเวนะ ชิตาริ สังโฆ สังฆานุภาเวนะ ชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเรติ
โอเคครับผม
ยัง
ยังไม่จบบ่
ต้องมี อ๋อ จบ
จบ แต่ อ๋อ
ต้องอีก ก็คือว่าเอาหางพระคาถาชิน
ครับผม โอเค เอาหาง โอเคแล้วครับ ตอนนี้ก็รู้แล้วว่าสวดได้ท่องได้เนาะ ก็
ทีนี้ก็คาถา อ๋อ หางพระคาถายอดพระกัณฑ์ไตรปิฎก
อาจารย์สวดทุกวันไหม
ทุกวันแหละ
ทุกวันมากี่เดือนกี่ปีแล้ว
โอ้ย มาตั้งแต่ พ.ศ. 17
17 ตอนนี้อายุกี่ปีครับ
อ๋อ อันนี้
อาจารย์อายุกี่ปี
44
อ๋อ ตั้งแต่ พ.ศ. 17 โอ้ นานพอสมควร 17
ทีนี้
สวดมาตั้งแต่เล็กนะ ตั้งแต่เด็กเลย โอ้
แต่ตอนกำลังสวดใหม่ๆ เราก็ โอ้ย ยากมาก
ตอนนี้จำหมดเลย คล่องเลย
แต่ก็สู้ แต่ก็ต้องสู้ สู้ไป <coughs> สู้ไป แล้วก็
เอา
ทีนี้มันก็คล่องไปเอง
ครับ